คอนโดน่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้า ย่านติวานนท์ราคา หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท สวัสดีครับ คอนโดเซ็นทริคติวานนท์สเตชันเป็นคอนโดแบบ high-rise สูง สี่สิบเอ็ด ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องรับรอง ล็อบบี้พร้อมการรักษาความปลอดภัย สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น mrt สายสีม่วงแยกติวานนท์ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เดอะมอลล์งามวงศ์วาน โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed มีห้องแยกสำหรับห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีทีวี ชั้นวางของ ตู้เก็บของ โซฟา ในส่วนของโซนห้องนอนนะครับ ก็จะมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หน้าต่างชมวิว ในทางขวามือของห้องนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องครัว มีเตาไฟฟ้า ตู้เย็น ซิงค์ล้างจาน ไมโครเวฟ โต๊ะทานอาหาร เครื่องซักผ้า ระเบียง และโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ กระจกกั้นห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ